สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ ดารา-นักร้อง ขายของตลาดนัดหารายได้เสริม มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักแสดงสาวอย่างเอมี่ อาเมเรีย หลังจากที่ฝ่ามรสุมชีวิตมาได้ เธอก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และก็ได้ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายไอศกรีมผัด และขายเครื่องดื่มตามตลาดนัดเพื่อหารายได้เสริมนั่นเองครับ มาต่อกันที่นักแสดงสาวสุดติสท์คุณแม่ลูกหนึ่งอย่างไอด้า ไอรดา นอกจากจะรับงานแสดงแล้ว สาวคนนี้เธอก็ยังหารายได้เสริม ด้วยการหันมาขายของแฟชั่น อาทิเช่นเสื้อผ้า ต่างหูและหมวก ตามแนวที่ตัวเองถนัดที่ตลาดนัด เรียกได้ว่าสวยเก่งและขยันจริงๆเลยครับ ต่อกันที่นักแสดงตลกสาวอย่างจอยชวนชื่น หลังจากมีงานในวงการบันเทิงน้อยลง ก็ได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าเพื่อหารายได้เสริม ด้วยการขายขนมควันทะลัก ขนมรูปแบบใหม่จากเกาหลี ที่ตอนนี้เจ้าตัวเปิดร้านขายที่ตลาดมะลิ เมืองทองธานีนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างสงกรานต์ The Voice ก่อนจะมาเป็นนักร้อง หนุ่มคนนี้เขาเคยขายลูกชิ้นมาก่อน และตอนนี้พอมีเวลาว่าง หนุ่มสงกรานต์ก็จะไปขายข้าวคลุกน้ำพริกผัดปลาทูสูตรเด็ด ตามตลาดนัดนั่นเองครับ ไปต่อกันที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่อย่างอร อรอนงค์ นักแสดงสาวมากความสามารถคนนี้ ต้องบอกเลยว่าในชีวิตปัจจุบันของเธอ ก็ได้ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดเปิดท้าย เพื่อหารายได้เสริม ต้องบอกเลยว่าทั้งเก่งและขยันจริงๆเลยครับคุณผู้ชม ต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวครีม เปรมสินี นักแสดงสาวหน้าหวานที่ถึงแม้จะมีฐานะทางบ้านที่ดีอยู่แล้ว แต่เธอก็ได้ชวนคุณย่าและคุณแม่มาหารายได้เสริม ด้วยการเปิดร้านขนมหวานสูตรโบราณ ชื่อขนมสมพร ซึ่งมีขายทั้งออนไลน์และออกร้านตามตลาดนัดบ้างในบางโอกาสนั่นเองครับ ต่อมาที่นักแสดงอารมณ์ดีอย่างปิงปองไดอารี่ตุ๊ดซี่ ถึงแม้ปัจจุบันนี้จะโด่งดังและมีงานในวงการเยอะขึ้น แต่ปิงปองก็ยังคงไปขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดเหมือนเดิมนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวคนสวยอย่างแซมมี่ ปัณฑิตา สำหรับสาวคนนี้ด้วยความที่อยากจะมีรายได้เสริม พอมีเวลาว่างก็สลัดลุคนางเอกแปลงร่างเข้าสู่โหมดแม่ค้าคนสวย ขายเสื้อผ้าอยู่ที่ตลาดนัดกลางคืนนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวอย่างเจนนิเฟอร์ คิ้ม นักร้องแถวหน้าของเมืองไทย ที่ก่อนหน้านี้เคยสร้างความฮือฮากับภาพขายปลาเค็ม และได้ขายของอีกหลายอย่าง ทั้งตามตลาดนัดบ้างและที่ร้านของตัวเองบ้างนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวหน้าหวานอย่างวาววา ณิชารีย์ ที่นอกจากจะสวยและเก่งแล้ว เธอยังหารายได้เสริมด้วยการขายน้ำเต้าหู้คั้นสด ที่มีขายทั้งตลาดนัดและในซุปเปอร์มาร์เก็ต และมีบริการส่งถึงบ้านและออฟฟิศอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ